สวัสดีค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ เราก็จะไปกันที่ Memory House อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมกันนะคะ Memory House เป็นคาเฟ่เปิดใหม่อยู่ท่ามกลางทุ่งดอกหญ้านะคะ ติดแม่น้ำท่าจีนค่ะ มุมถ่ายภาพสวยๆเยอะมากเลย ส่วนใครจะมานะคะก็ขอแนะนำให้เช็ค weather forecast กันก่อนนะคะ วันนี้มาฝนก็ตกไปเหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ บรรยากาศหลังฝนตกเนี่ยชุ่มฉ่ำไปอีกแบบนึงนะคะ ถึงเวลาไปถ่ายภาพกับหญ้าน้ำพุกันแล้วนะคะ หญ้าน้ำพุก็เป็นหญ้าที่มักจะปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ พบตามคาเฟ่สวยๆเยอะมากเลย ที่คาเฟ่นี้นะคะก็จะมีโรงนาสีขาวอยู่สองหลังตั้งตระหง่านท่ามกลางทุ่งหญ้าเลยล่ะค่ะ ที่จุดนี้ก็จะเป็นจุดสั่งออเดอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าเบเกอรี่นะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าอร่อยมาก และนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่คนมักจะต่อคิวถ่ายรูปกันเลยล่ะค่ะ ก็เดี๋ยวรูปเป็นยังไงดูได้จากท้ายคลิปนะคะ วันนี้ใช้กล้องอะไรถ่ายภาพคะ
เลนส์ก็เป็นเจ็ดสิบสองร้อยครับ แล้วก็ body เป็น แซด หกครับ ตัวใหม่ครับ เลนส์ตัวใหม่ บ้องข้าวหลามอะบ้องข้าวหลาม
เมนูเด็ดสำหรับร้านนี้นะคะ มาก็ต้องสั่งก็คือ น้องหมีค่ะ ก็จะมีชานมไต้หวันนะคะ เมนูนี้อร่อยค่ะ